สวัสดีครับ ผมใช้ประพลวัฒน์นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะครับ นอกจากที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ลูมิเนสจากเจอเนสแล้วนะครับ ก็คือ ล้างหน้าเซรั่ม day cream night cream แล้วทำให้ผมย้อนวัยแล้วเนี่ย ผมยังมีนี่เลยครับ Ultimate Lifting Mask นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับของผมที่ทำให้ผมหน้าเด็กแล้วก็หน้าเรียวขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา สาธิตการใช้ผลิตภัณฑ์ Luminous จาก Jeunesse ก็คือ Lifting Mask ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ หลังจากที่เราล้างหน้าแล้วนะครับ นี่เลยครับ ผมก็จะ บีบครีมออกมาอย่างเงี้ย ผมจะเริ่มทาจากตรงนี้นะครับ ไล่ขึ้นไปเลยครับ ความหนาก็ ไม่หนามากนะครับ
นี่ผมก็ทาขึ้นไปเรื่อยครับ ทานี้เหมือนกันนะ ส่วนจมูกก็ทาผมก็ทาประมาณนี้ ก็จะระวังเข้าตาหน่อยนะฮะมันจะแสบๆตา มันเหมือนมีไอระเหยสักหน่อยนึงครับแต่ว่าไม่เป็นอันตรายครับ ที่ปากเราก็ทาขึ้นไปอย่างนี้ครับ นะครับ ประมาณนี้แต่ผมทาได้
ผมไม่ค่อยกลัวเปลืองเท่าไหร่นะครับ ผม บางวันผมทาคอเลยครับ วันนี้เอาแค่นี้ก็พอ เนี่ยแค่นี้ครับง่ายๆ บางครั้งผมก็นี่ครับ ทาตรงนี้ด้วย นั่นไง แล้วแต่อารมณ์เอง แต่ว่าก็ อย่างที่ว่าครับ ก็คือต้องระวังตานิดนึง แค่นี้ครับ เราก็ปล่อยไว้สักประมาณ ครึ่งชั่วโมง ถึง 40 นาทีหรือชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ครับ แล้วก็หรือว่าจับดูว่ามันแห้งๆเราก็ลอกได้เลยปึ๊บเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อีกประมาณครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะสาธิตวิธีการลอกนะครับ เนี่ยผมก็จะลอกจาก นี่ครับเรียบร้อย นะครับ หน้าใสปิ้งเลยครับ บอกว่า 43 นี่ไม่มีใครเชื่อเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอเคครับ ก็อยากแนะนำให้ใช้นะครับ ผลิตภัณฑ์ ดีๆ จากเจอเนสนะครับ นั่นก็คือ Ultimate Lifting Mask ครับ อย่าลืมไปใช้กันนะครับ ขอบคุณครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราเอา Lifting Mask ออกแล้วเนี่ย อย่าลืมไปล้างหน้านะครับ แล้วก็ทาเซรั่ม แล้วก็ night cream นะครับ ตาม step เดิมเลยนะครับ รับรองตื่นขึ้นมาหน้าใสปิ้งเลยครับ เดาอายุไม่ออกกันเลยทีเดียว โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย